เขมรเกณฑ์ชาวบ้านบุกรื้อลวดหนามพื้นที่อธิปไตยไทย ด่าทอยั่วยุทหาร ใช้ไม้ทิ่มสู้ชุลมุน สุดท้ายทหารยอมถอยเพื่อไม่ให้บานปลาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Next Thai Podcast วันนี้เรามีเรื่องร้อนแรงจากชายแดนไทยกัมพูชาที่ต้องบอกเลยว่าน่าจับตามากๆครับ
ใช่ค่ะ เพราะล่าสุดกองทัพไทยวางกำลังกลับคืนแนวเดิมแล้ว หลังเกิดเหตุฝั่งกัมพูชาเกณฑ์ชาวบ้านเข้ามารื้อลวดหนามในพื้นที่อธิปไตยไทย แถมยังมีการด่าทอ ยั่วยุทหารไทยอย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
ถ้าใครติดตามข่าวคงทราบว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา บริเวณชายแดนด้านศรีสะเกษพระวิหารมีความตึงเครียดพอสมควร ฝ่ายไทยพยายามควบคุมพื้นที่ให้สงบ แต่ทางกัมพูชากลับใช้ยุทธวิธีมวลชน ดันชาวบ้านเข้ามารื้อแนวลวดหนามที่ฝ่ายไทยวางไว้ในเขตแดน
และภาพที่ออกมาก็คือ ทหารไทยยืนอยู่กับที่ อดทน ไม่ตอบโต้ ไม่ใช้ความรุนแรง แต่ต้องเผชิญหน้ากับทั้งชาวบ้านและกองกำลังอีกฝั่ง ที่พยายามสร้างแรงกดดันอย่างชัดเจน
จากรายงานกองทัพไทยได้วางกำลังกลับเข้าประจำการในแนวเดิม โดยจัดกำลังเสริมคุมเข้มเพื่อไม่ให้พื้นที่ถูกบุกรุกซ้ำ ขณะเดียวกันก็พยายามเปิดการเจรจาในระดับท้องถิ่น เพื่อไม่ให้สถานการณ์บานปลาย
แต่ปัญหาคือ ฝ่ายกัมพูชาไม่ได้ถอย มีการเกณฑ์ชาวบ้านเข้ามาเรื่อยๆ เพื่อรื้อแนวลวดหนาม พร้อมทั้งใช้การด่าทอ ยั่วยุทหารไทย ซึ่งในทางจิตวิทยา ถือว่าเป็นการสร้างแรงกดดันอย่างหนัก
ถูกต้องครับ เพราะถ้าฝ่ายไทยเผลอตอบโต้ ก็อาจถูกนำไปขยายผลทางการเมืองหรือสื่อว่าไทยรุกราน ทั้งๆที่พื้นที่ตรงนั้นอยู่ในเขตอธิปไตยของไทย
เพื่อให้ผู้ฟังเข้าใจมากขึ้น เราต้องย้อนมาดูบริบทค่ะ ความขัดแย้งไทยกัมพูชาบริเวณนี้ไม่ได้เพิ่งเกิด แต่มีรากลึกมาตั้งแต่กรณีปราสาทพระวิหาร
ใช่เลยเพราะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ศาลโลกตัดสินให้ตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยเป็นของกัมพูชา แต่พื้นที่โดยรอบ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยยังคงเป็นข้อพิพาท ซึ่งต่อมาหลายครั้งก็นำไปสู่ความตึงเครียดและการปะทะทั้งเล็กและใหญ่
และสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือซ้ำรอย เพียงแต่ไม่ได้ใช้ปืนใหญ่หรือทหารจำนวนมาก แต่ใช้ชาวบ้านมาแทน เป็นการสร้างภาพว่านี่คือประชาชนไม่ใช่ทหาร
นักวิเคราะห์หลายคนมองว่ากัมพูชาพยายามใช้สงครามจิตวิทยา โดยการนำประชาชนมาเผชิญหน้ากับทหารไทย จุดประสงค์คือทำให้ไทยลำบากใจ เพราะไม่สามารถใช้กำลังตอบโต้ได้
จริงค่ะ เพราะในมุมระหว่างประเทศถ้าภาพออกมาว่า ทหารไทยทำร้ายชาวบ้านกัมพูชา จะเสียเปรียบอย่างมาก ทั้งในด้านการเมืองระหว่างประเทศ และภาพลักษณ์ทางการทูต
นี่เป็นเหตุผลที่กองทัพไทยเลือกอดทนอดกลั้น มากกว่าใช้กำลังทั้งๆที่เป็นพื้นที่อธิปไตยของไทยก็ตาม
ถามว่าคนในพื้นที่ได้รับผลกระทบยังไง เยอะมากค่ะ เพราะพื้นที่ตรงนั้นคือเส้นทางค้าขาย การท่องเที่ยว รวมถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านทั้งสองฝั่ง เมื่อเกิดความตึงเครียด บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความหวาดระแวง
ใช่ครับ ร้านค้า ตลาด หรือแม้แต่ด่านชายแดนบางจุด ต้องปิดชั่วคราว การค้าขายหยุดชะงัก และยังสร้างความไม่มั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วยครับ
ล่าสุดกองทัพไทยย้ำชัดว่าจะปกป้องอธิปไตยของชาติเต็มที่ แต่ยึดแนวทางสันติวิธีและอดทนเป็นหลัก เพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสีย
ในขณะเดียวกัน กระทรวงการต่างประเทศก็จับตาสถานการณ์ พร้อมประสานกับเวทีระหว่างประเทศ หากกัมพูชาพยายามนำเรื่องไปขยายผล
สิ่งที่น่ากังวลคือ ถ้าความตึงเครียดนี้ลากยาว มันอาจบานปลายเป็นการเผชิญหน้าที่ควบคุมไม่ได้ เพราะความผิดพลาดเล็กน้อย เช่น เสียงปืนลั่น หรือการปะทะเล็กน้อยก็อาจลุกลามได้
จริงครับ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรก ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นเหตุการณ์ปะทะกันที่ชายแดนศรีสะเกษมาแล้วมีทั้งการยิงปืนใหญ่ การเสียดินแดนและการสูญเสียทั้งชีวิตทหารและประชาชนเลยทีเดียว
บทเรียนตรงนั้นคือ ถ้าเราไม่ควบคุมสถานการณ์ให้อยู่ในกรอบการเจรจา ผลลัพธ์อาจนำไปสู่การสูญเสียครั้งใหญ่ซึ่งไม่คุ้มเลย
คำถามคือต่อจากนี้สถานการณ์จะไปทางไหน
สิ่งที่ต้องจับตาคือ หนึ่ง ฝ่ายกัมพูชาจะหยุดการเกณฑ์ชาวบ้านหรือไม่ สอง จะมีการเปิดโต๊ะเจรจาระดับสูงระหว่างรัฐบาลสองประเทศหรือเปล่า สาม ท่าทีของประชาคมโลก โดยเฉพาะอาเซียนว่าจะเข้ามามีบทบาทแค่ไหน
และอย่าลืมว่าการเมืองภายในของทั้งสองประเทศก็มีผล กัมพูชาอาจใช้เรื่องชายแดน สร้างชาตินิยม เพื่อกระตุ้นฐานเสียง ส่วนไทยเองก็ต้องรักษาสมดุลไม่ให้ถูกมองว่าอ่อนแอเกินไป สรุปคือ ตอนนี้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชายังตึงเครียด ฝ่ายไทยเลือกใช้ความอดทน แต่ก็พร้อมปกป้องอธิปไตยเต็มที่
และสิ่งที่เราหวังคือ ปัญหานี้จะไม่บานปลายจนกลายเป็นความสูญเสียอีกครั้ง เพราะสุดท้ายแล้ว ประชาชนสองฝั่งคือผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง
นี่คือทั้งหมดจาก Next Thai Podcast หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมเราจะรีบนำมาเล่าให้ฟังทันที